สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับ ตื่นขึ้นมา อาบน้ำอาบในครับ เตรียมตัวออกเดินทาง ไปทำการแสดงมื้อแลงนะครับ พี่น้องเหย อาบน้ำอาบในแล้วนะครับ กินข้าวกินน้ำ เตรียมตัวออกเดินทางนะครับ มื้อแลงคะแนนบ่ไกลนะครับ อยู่ใกล้ๆ นี่ล่ะ โอ้ เฮ็ดหยังน้อสองเฒ่านั่นน้อ มื้อเช้าคือได้ยินเสียงลำว่อนๆ ผู้ใดลำเนาะมื้อเช้านี่เนาะ
พระเอก พระเอก
โอ้ย เสียงลำบ่ได้แม่ เขาได้อยู่ตัวล่ะ
บอกว่าไง อันวิธีถอดแบตมันซั่นดอก
เอ้า สิถอดแบตเฮ็ดอันใด
แบตมื้ออื่นสิได้ใช้รถจะเข้า
โอ้ ก่อนลงกรุงเทพฯ
แม่น มื้ออื่นมันต้องได้ไป มันต้องไปซื้อแนวมาล้อมอันนั้น
ล้อม อ๋อ ครับ ครับ ครับ
มันหมุน
ลมมาแฮงเนาะ
ลมแฮง
ลมพายุฝนมา พากันถอดแบตติทางนั้น
แบตไปชาร์จแต่อีเฒ่าจอดไว้โดน อีเฒ่าใหญ่นี่คือกัน อีเฒ่าใหญ่นี่ก็สิได้
อีเฒ่าใหญ่นี่ก็คือกันครับ นอกกอ
แบตเทียม แม่นซะเกือบบ่ติดว่า
แม่นบ่แม่นน้ำหงมันถึงพาไป
มันออก อะไรมันขาด มันออกอยู่
เพิ่นกำลังสิพากันเปลี่ยนแบต ไปเฮ็ดอันธุระมื้ออื่นว่าซั่นว่า
มื้ออื่นสิได้เข้า
มื้ออื่นผมก็สิได้ไปใส่เสียงเด้ ว้า เพลงใหม่เด้ <laughs> ติดตามเด้อแฟนคลับ FC นะครับเด้อ มื้ออื่นจันหลอยสิไปใส่เพลง ใส่อัดเสียงเด้มื้ออื่น
ท่านเกริ่นไป
บ่ทันเกริ่นอยู่
เขาคือบ่เกริ่นให้ฟัง
ถ้าบอกพี่ บ่ ถ้าเอาโลด มันสิเป็นตาอยากอายเจ้าของบ่
เอา เจ้าของก็ยังหน้าลายหลายตื้อเลยจ้ะ
เออ เอาว่ากันไป แต่ผมสิถ้าเฮ็ดแล้วนะ จังสิให้พี่น้องฟังเทื่อเดียวโลด
โอ้ย ให้เป็นนัก
ซิงเกิลใหม่จากจี้หลอย
ให้เป็นนักร้อง
ชื่อศิลปินก็สิเปลี่ยนได้เนี่ย หลอยวันแมนโชว์ว่าสิบ่เอาแล้ว สิเปลี่ยนเป็นจี้หลอยแล้ว
โอ้
กำลังคิดนามสกุลอยู่ คิดซอยได้เด้อพี่น้องเด้อ
ให้พี่น้อง
จี้หลอยนามสกุลอะไร
ให้พี่น้องเขาเป็นผู้
เอาสั้นๆ ได้ใจความ
คอมเมนต์เข้ามาเนาะ
ครับ จี้หลอย
เออ
เพลงจิ้วจิ้ว ชื่อเพลงจิ้ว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  ชื่อ <laughs> จิ้ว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 
เอากินข้าวก่อนเนาะ ค่อยไปเนาะ
ครับ แล้วละบ่ ถอดละบ่
แล้ว แล้ว ถอดแล้ว ถอดแล้ว
ไปซั่น
กินข้าวก่อน
ให้อันแม่เฒ่าเรากำลังเตรียมแนวข้าวแนวกินข้าว ใส่ละบักน้อยๆ อาบน้ำแล้วบ่ ไปเด้อบักน้อยๆ เด้อ ตื่นไปล่ะ เบิ่ง เห็นแต่เฮือน โอ้ อาบน้ำอยู่ติ ปูไก่น้อยเพิ่นไหม ฝนตกไปตาหาวเนาะ ไก่น้อยเจ้าเนาะ อากาแฟเอ้ย อากาแฟ โอ้ย กาแฟเลี้ยงไก่บ่กาแฟ พูดน่ะ เอา อีนั่นมาแล้ว อีเกย อีตี้ ตี้ อ้าว อาจารย์หมีก็มาบัดนี้ น้ำตาลรออะไรแล้ว น้ำตาล
แม่น แต่ว่าบ่ขอฟาร์มตีไก่เพิ่นตายเนาะ
โอ้ ขึ้นรถสิไปนำเฒ่าพ่อตัวนั้น
ไก่บ่ได้เลยดอก
อาจารย์มีจานมา
เออ จานหมีจานหมาสิขึ้นรถปุ๊บเลย
โอ้ย ได้ไก่เงินล้านมาสองแม่นั่นน่ะ
โอ้ เห็นถอยรถบ่ได้เนาะ ขึ้นอย่างเดียวเว้ยเพิ่นนี่
โอ้ย ลืมไปอัน
สิไปอย่างเดียว
มื้อก่อนไปฉาบปูน
เออ
มาเจียเขาบ่เห็นหมา ไปเอาอีกแล้ว
โดดย่อยโดดว่าติ
ครับ มันฮักแฮง
มันไปนำพ่อตลอดครับหมาตัวนี้ครับพี่น้องครับ
แม่น แม่น มันฮักหลาย
อาจารย์หมี อาหมี ไอ้หมี โอ้ย ไปไสก็ไปนำตลอด พุ้นน่ะ แจ้งหางถ่าละ จักสิไปไส แต่ว่าขึ้นไปก่อน
ไป
<laughs> เอาแบตไปชาร์จว่าซั่น
ครับ ครับ เอาแบตไปชาร์จ
เอาพ่อ เอา
มื้ออื่นสิไปธุระ
แล้วลูกกินข้าวแล้วลูกก็สิออกเดินทาง ไกลอยู่ดอกมันบ่ไกล 10 กว่าโลนี่ล่ะพ่อ มื้อนี้แสดงอยู่เลาะบ้านนี่แหละครับพี่น้อง เลาะๆ บ้านแพงนี่แหละครับผม ก็เลยเข้ามานอนพักอยู่บ้านนะครับ กับพ่อโต้งแม่ปีนะครับผม จารย์ต่ายเพิ่นสิเอารถไปต่อทะเบียนมื้ออื่นนะครับ ทะเบียนเพิ่นขาด พ.ร.บ. ขาด คันใหญ่ก็ใกล้สิได้ต่อแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า จารย์ต่ายกับแม่ลำพาวเพิ่นมีหกล้อครับพี่ครับ นี่สองคันเพิ่นเนี่ย เฮือนน้อยเพิ่นคือทนแท้เนาะ สุดยอดเลย ลมมาบ่ได้กินเลยวะ <laughs> เฮือนน้อยอ่าวใหญ่เพิ่น มื้ออื่นก็สิเฮ็ดธุระแล้วก็จั่งสิลงกรุงเทพฯครับ จารย์หลอยว่าสิไปใส่เสียงนะครับ เสียงเพลงนะครับ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นแต่งเพลงให้แล้วนะครับ ครูเพลงเพิ่นแต่งเพลงให้พร้อมกับใส่ดนตรีพร้อม มื้ออื่นจารย์หลอยก็เลยสิไปอัดเสียงนะครับ ชื่อเพลงว่าจิ้วจิ๋วจิ้วจิ๋วว่าซั่นเพิ่นว่า อาจารย์เพิ่นแต่งให้ก็สิไปใส่เบิ่งพี่น้องครับ เอ้า เดี๋ยวจะได้รอติดตามนะครับ สำหรับชื่อศิลปินจารย์หลอยว่าสิใส่เป็นจี้หลอยนะครับ แต่นามสกุลบ่ทันได้ ให้พี่น้องลองเอาแต่งนามสกุลแน่ๆนะครับ อาจจะเป็นจี้หลอยฝอยขัดหม้อ หรือว่าจี้หลอยจังใดก็ได้นะครับ พี่น้องครับ ลองเอามาจักสองสามคำครับ นามสกุล จี้หลอยฝอยขัดหม้อ หรือว่าจี้หลอยผ้ามวน หรือว่าจี้หลอยอะไรสักอย่างนะครับ ตอนนี้คิดบ่ทันออกนะครับ
ต้มใส่หม้อไปเลย อันนี้มีใบยาง
นี่บาดนี่ มีหยังกินล่ะแม่เฮา แลงนี้ อันนั้นคือปลาแดกนั่นน่ะ ผมจำได้เลยปุกนี้ <laughs> อุ้ย
ได้โกรธแล้วล่ะล่ะ
ปื๊ด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
เธอนี่เสียวออกมา
กระปุกจนเปียเปียดเบิด
บ่งบอกถึงการว่าแซ่บ
โอ้ย เห็นหอมเนาะ คิดพ้อมื้อเฮาลำอยู่ศรีสะเกษเนาะ นี่ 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 หอมเทียมกระเทียม เป็นพวงมาลัย วันนี้ เอ้า อิหยังนี่ โอ้ ไข่ปลา หมกไข่ปลาพี่น้องเอ้ย ต้มอิหยังล่ะแม่นี่ วุ่นๆอยู่นี่ โอ้ ลวกผัก แม่ลำเพาจะลวกผักกับหมกไข่ปลานะครับ โอ้ ยังฮ้อนๆอยู่ตัวนี้ ลวกผักก็เก็บอยู่ข้างฮั้วข้างสวนนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ผักก็หาเอาง่ายๆอยู่นำฮั้วนำสวนเฮานี่ล่ะ ผักก็ดี นี่เบิ่งผักแม่ยายเผาเราสิลวกพี่น้องเอ้ย ญาติไก่กินอยู่นำนี่ล่ะเฮา ผักดอกแค
ผักดอกแค
นี่ล่ะสองพุ้นต้นใหญ่พุ้นเอาบ่ได้ บ่ถึง มันสูงต้นนั้น แม่ละเผาเลยเอาต่ำๆนี่ล่ะ พุ้นเด้ดอกมันแม่ ป๊าด
ยอด
แฮงเด็ดแฮงแตก ต้นแคนี่ มันแฮงแผ่ไว ต้นน้อยๆแล้วครับพี่น้อง กินได้เบิดเฮือน นั่นอีกต้นหนึ่งอ่ะ ต้นนั้นมีแต่ดอก นี่แหละครับ ผักสวนครัวรั้วกินได้ ปลอดสารพิษนะครับ มีแต่ไก่ล่ะมาตอดมาเล่นอยู่นำหมู่นี่ โอ้ย บักเขือคืนไหมแม่ มางามแท้ ไปแช่น้ำปลากันนะเบิ่ง จารย์หลอยเก็บบักเขือก่อนพี่น้องครับ เอาบักเขือคืนไปแช่น้ำปลาจักบาทก่อน บ่แม่นกุ้งแช่น้ำปลาเด้ บักเขือคืนก็แช่ได้ เอ้ย อย่า ทุบๆดีๆ แล้วก็น้ำปลาใส่ครับพี่น้อง บักนาวบีบลงไป นี่ไงถุง ใส่ถุงนี่แหละ อึ๊บ ไล่หวัดไล่ไข้ไล่ไอพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ตื่นขึ้นมาก็คอแห้ง ยังรักษาเสียงอยู่ แห้งคอก็ดีเนาะ เอ้ย เดี๋ยวก็ฝน เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาวพี่น้องครับ อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องแฟนคลับ FC เฮาก็ได้นะครับ น้ำปักปักปัก บักเขือคืน เอาสิไปกินแก้หวัดแก้ไอจักบาทพี่น้องเอ้ย ใส่จักหน่อยสองหน่วยกันนะ เหลืองเบิดแล้วครับพี่น้อง บักเขือมันบ่ได้เก็บจักเทื่อ โอ้ย ปักมือซ้ำ นั่นเลือดออกแล้วบัดนี้ จะเป็นไวเนาะ พอแล้วสนะ บ่เอาเจ้าดอกคัน <laughs> เอาซ้ำนี่ละ เอา เดี๋ยวไปล้างแล้วก็ไปทุบในมันออกพี่น้อง ก็ใส่น้ำปลา เดี๋ยวสิเฮ็ดให้สู่พี่น้องเบิ่งครับ สูตรบักเขือใส่น้ำปลาจารย์หลอยเป็นแนวใดลองเบิ่งก่อน เดี๋ยวพี่น้องอยากเบิ่งนำ โอ้ กาแฟบ่ กินข้าวแล้วบ่แล้วจังสิกินผม เอาอีแม่อยู่ไสบัดนี้ โอ้ คุณแม่มีลูกค้าตัวนี้
นวดอยู่ นวดอยู่
โอ้ เป็นหมอนวดพร้อมติแม่ ป๊าด อีแม่รับนวดพร้อมพี่น้องครับ เอาคือดีแท้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีครับ คือดีแท้รับนวดพร้อม เอาเดี๋ยวลูกกินข้าวก่อนบัดเนี่ย
เอากินข้าว
ป้าคนน้อยมากินข้าวเฮา นี่พี่น้อง ขั้นแรกเฮาต้องล้างมะเขือก่อนนะครับ เฮ็ดมะเขือ โอ้ย หนาม โอ้ย มะเขือแช่น้ำปลา เดี๋ยวเอามีดมาปาดก่อนพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เฮาปาดเปียกมันออก เฮาก็ทุบครับพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวจะทุบในมันออกเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ พี่น้องทุบเรียบร้อยครับบัดนี้ สากนะทึกมันโลด ทุบแล้วเฮาก็ล้างในมันออกครับพี่น้องบัดนี้ ล้างในมันออกแล้วเฮาก็เอาไปใส่น้ำปลาพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ฟึบ เรียบร้อย นี่ บักเขือคืนแช่น้ำปลา นี่พี่น้องครับ น้ำปลามา โอ้ อาหารแม่ลำเภาพร้อมแล้วตัวนี้พี่น้องเอ้ย หมกไข่ปลา ลวกผัก แจ่วปลาแดก นะ เอาบักเขือคืนใส่น้ำปลาก่อน ใส่น้ำปลาลงไปพี่น้อง น้ำปลาพอประมาณ บักนาวครับ บักนาว บักนาว บีบบักนาวหวดลงไป นี่คือบักเขือคืนแช่น้ำปลา แก้หวัดแก้ไข้แก้ไอได้เบิดพี่น้องเอ้ย เสร็จเรียบร้อย บักเขือคืนแช่น้ำปลาจารย์หลอย บักนาว น้ำปลา เสร็จแล้ว เอาก็กินกาแฟละทางนั่น
กิน เขาว่ากินกาแฟกันนะ แต่
โอ้ อีกาแฟ
มันบ่เกี่ยวกาแฟ
ปูสาดแล้วบ่ทันปวดมา ยกเอาเด้อ บัดนี้ก็เฮาไป
บ่เกี่ยว มันบ่เกี่ยว มันบ่เกี่ยว
ยกไปกินข้าวเฮาบัดนี้พ่อเอ๋ย ไปพี่น้องไปกินข้าวนำกันครับ สำหรับบักน้อยๆ มาเด้อกินข้าวเด้อบักนั้น
ปูสาดไว้แล้ว
ตีป้าสันยกไปเฮา ไปพี่น้อง ขออนุญาตครับ ยกพาข้าวก่อนบัดนี้ นี่ อ้าว บัดนี้จัดพาข้าวก่อนเด้อพี่น้องเอ๋ย มาพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเฮาบัดนี้นะครับ กินข้าวแลงนำกัน กินแล้วก็ออกเดินทางไปทำการแสดงกันต่อ อ้าว เฮ็ดหยังเนาะอ้ายทางนี้
ตัดเล็บ ตัดเล็บ
โอ้ ตัดเล็บ ว่าคุณแม่ปีเอาเบิดซุแนวตัวนี้ ทั้งตัดเล็บทั้งนวดตัวนี้บ่อีแม่ โอ้ แน่นอนแต่ว่าแม่ข่อยว่า อ้าว มาพี่น้องบัดนี้
กาแฟ
ชึบฉับ ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับบัดนี้ นั่น แซ่บบ่บัดนี้ มาพี่น้องมากินข้าวครับบัดนี้
บักเขือจุ่มมีน้ำแซ่บ บักงามๆ เองนะ
สูตรจารย์หลอยนะครับพี่น้องครับ
มันงับขึ้น
มา มากินข้าวนำกันครับ <laughs> เพิ่นสิตัดเล็บเพิ่นว่า ถ้าคุณแม่ปีเสียขาถ่าอยู่ อีแม่กินข้าวเด้อแม่เด้อ ในเฮือนนั่น ทั้งคนนวดทั้งคนบ่ได้นวดนะ มากินข้าวนำกันครับบัดนี้ เอา กินแล้วก็สิออกเดินทางพี่น้องบัดนี้ ขออนุญาตครับ คลิปนี้ แบบบ้านๆ ครับ สบายๆ นะครับ ฝากเพลงจารย์หลอยได้เด้อ จักหน่อยสิออกซิงเกิลแล้วล่ะ ฝากตั้งนามสกุลให้นำนะครับ จี้หลอย บ่ทันได้นามสกุลได้แต่จี้หลอย <laughs> พ่อใหญ่แหลมเราว่าจี้หลอย ก็เลยจี้หลอยนำเรา ฮะ กินข้าวพี่น้องครับบัดนี้ กินข้าวแล้วก็ไปพ้อกันเฮา อยู่บ้านหยังเกาะ บ้านโคกกลางติ
โคกกลางไง
ครับผม อ้าว เย็นนี้ม่วนซื่นกันที่โคกกลางใหญ่นะครับ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ ตำบลขวาวไร่ติ ขมกไข่ปลา เอา กินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้สำบายดี อยู่ดีมีแฮงคือเก่านั่นล่ะพี่น้องครับ ร่ำรวยคือเก่าเด้อครับเด้อ